Single Dad Next Door ต่อเติมรัก ตอนที่ 6 อ้อนเข้าไว้ ไอ้ต่อ มึงมีอะไรหรือเปล่าวะ อมรชัยไม่ทิ้งให้ตัวเองสงสัยนาน เมื่อสัมผัสได้ว่าเพื่อนกำลังมีอะไรซ่อนอยู่ กูจะมีอะไร มึงนั่นแหละ เมื่อคืนวันศุกร์กูยังไม่ได้จัดการมึงเลยนะไอ้หมี ไม่ต้องเอ่ยปากทั้งสองก็เข้าใจตรงกัน ว่ากำลังพูดถึงเรื่องที่อมรชัย หาเรื่องให้ต่อตระกูลต้องไปส่งพนักงานสาว ตอนไปงานแต่งงานลูกน้องเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมา คนต้นเรื่องที่อยากให้เพื่อนเปิดใจให้สาวๆยิ้มกรุ้มกริ่ม รู้ว่าเพื่อนไม่ชอบแต่ก็ยังทำอยากหาเรื่องแกล้งคนหน้านิ่งบ้างก็แค่นั้น มึงจะมาจัดการอะไรกู ก็เห็นอยู่ว่าน้องหลินเขามองมึงมาตั้งนานแล้ว หัดเงยหน้ามองผู้หญิงบ้างสิว่าไอ้ต่อ มึงเป็นพ่อม่ายนะโว้ย ไม่ใช่พระสงฆ์มองผู้หญิงได้ไม่ผิดศีล ทีหลังไม่ต้อง กูไม่ชอบ กูชอบอยู่ของกูแบบนี้ กูมีความสุขดีอยู่แล้ว ต่อตระกูลพูดเสียงแข็ง เออ ไม่ทำแล้วก็ได้ แต่กูขอเตือนมึงด้วยความหวังดี อวัยวะบางอย่างไม่ใช่งานมันนานๆ ระวังจะเสื่อมสมรรถภาพนะโว้ย ลามแล้วไอ้หมี คนโดนด่าหัวเราะร่วน ก่อนพูดธุระที่เข้ามาหาเพื่อถึงห้องทำงาน เสาร์อาทิตย์หน้า มึงพาหลานไปค้างบ้านแม่เปล่าวะ เมื่ออีกฝ่ายส่ายหน้า อมรชัยจึงพูดต่อ งั้นทำตัวให้ว่างด้วย กูกับไอ้ดินจะไปกินเหล้าบ้านมึง ไอ้ดินมันโทรมาบอกกูว่ามันจะขึ้นมากรุงเทพบ่นคิดถึงมึงจะตายห่าแล้ว อมรชัยกล่าวถึงรุ่นน้องคนหนึ่งที่สนิทกับพวกเขามาก เพราะเรียนจบมาจากมหาวิทยาลัยเดียวกัน ดวิน หรือดินเคยทำงานที่นี่ด้วยกันหลายปี แต่ปัจจุบันไปเอาดีด้านธุรกิจโรงแรม อยู่ที่จังหวัดบ้านเกิดทางภาคใต้ ไอ้ดินมันจะมาคิดถึงกูทำเชี่ยอะไร ก็คราวก่อนมันขึ้นมากรุงเทพ นัดเจอทีมงานครบหมด ยกเว้นมึงคนเดียว ก็พวกมึงเสือกนัดกันไปที่แบบนั้น ถ้าสถานที่นัดหมายไปร้านอาหาร ไม่ใช่ผับกึ่ง VIP ที่มีโชว์วาบหวิวพ่อม่ายหนุ่มควรจะพอหนีบลูกสาวไปแจมได้บ้างในช่วงหัวค่ำ รอบนี้กูเลยบอกให้ไอ้ดินไปบ้านมึงไง มึงไม่ต้องเตรียมอะไรเลยไอ้ต่อ เดี๋ยวพวกกูขนเข้าไปเอง ทั้งเหล้าทั้งกับแกล้ม บอกไอ้ดินไม่ต้องหนีผู้หญิงมานะโว้ย แค่ลูกกูเห็นพวกมึงกินเหล้าอย่างเดียวก็จะแย่แล้ว เออ ไอ้คุณพ่อตัวอย่างเสาร์หน้านะโว้ย มึงห้ามไปไหน น้องมันอุตส่าห์ขึ้นมาทั้งที ล็อกคิวให้พวกกูด้วย หลังจากเพื่อนขอตัวไปทำงาน ต่อตระกูลก็เข้าโหมดทำงานของตัวเองเช่นกัน โชคเข้าข้างที่วันนี้ชายหนุ่มไม่มีงานด่วนเหมือนเมื่อวาน จึงบริหารเวลาในการไปรับลูกสาวที่โรงเรียนได้ตามที่วางแผนไว้ เมื่อพ่อมารับเร็ว เด็กหญิงก็หายงอนเป็นปลิดทิ้ง ราว6 โมงกว่า สองพ่อลูกก็กลับถึงบ้านที่อยู่ไม่ไกลจากโรงเรียนมากนัก เวลาไม่กี่ชั่วโมงหลังเลิกเรียนของเติมสุขช่างเป็นนาทีทอง เด็กหญิงหอบการบ้านทั้งหมด แล้วบอกพ่อว่าจะขอไปทำการบ้านกับบุญรักษา ชายหนุ่มเดินไปส่งลูก ทั้งที่รู้สึกเกรงใจหลานสาวเพื่อนบ้านเหลือเกิน แต่เพราะเขาอยากเห็นท่าทีของเธอ เพื่อประกอบการตัดสินใจบางอย่าง จึงจูงมือเด็กหน้าแป้นไปกดออดด้วยกัน เมื่อหญิงสาวออกมา เติมสุขก็ตะโกนเรียกเสียงดัง พี่รัก น้องผิง เมื่อวานไปไหนคะ พี่รักรอตั้งนาน ก็พ่อนะสิคะทำงานไม่ยอมเสร็จ หนูเลยไม่ได้มาทำการบ้านกับพี่รักตามสัญญาเลย บุญรักษาเหลือบมองหน้าชายหนุ่มแวบหนึ่ง เห็นเขาเหมือนจะพูดอะไรกับเธอ แต่แล้วก็กลับไปทำหน้านิ่งเหมือนเคย หญิงสาวจึงหันมาพูดกับเด็กหญิงในชุดนักเรียนแทน ไม่เป็นไรค่ะ วันไหนน้องผิงกลับเร็ว ก็ค่อยมาทำการบ้านกับพี่รักก็ได้ ฝากด้วยนะครับ เดี๋ยวสักทุ่มครึ่งผมมารับ พ่อลูกหนึ่งบอกหญิงสาว ไม่ลืมหันมาสั่งความเด็กหญิงที่ยืนทำหน้าแป้น น้องผิงไม่ดื้อกับพี่รักนะครับ เดี๋ยวพ่อทำกับข้าวเสร็จแล้วจะมาตามนะ ค่ะพ่อ การบ้านสองวิชาของเด็กประถมสองเสร็จลงในเวลาอันรวดเร็ว คนตัวเล็กบอกความลับว่าแอบทำมาจากที่โรงเรียนบางส่วน หนูอยากมาเล่นกับพี่รักนานๆ พอมีเวลาว่างก่อนครูเข้าห้องก็เอาขึ้นมาทำได้ตั้งหลายข้อค่ะ รีบทำระวังผิดนะคะ ไหนเอามาให้พี่รักตรวจก่อนดีกว่า ได้เลยค่ะ พี่รักตรวจแล้วเซ็นชื่อในสมุดการบ้านให้หนูด้วยนะคะ เติมสุขยื่นสมุดอีกเล่มที่ด้านในเป็นตาราง ระบุวันที่ และมีรายละเอียดเขียนด้วยลายมือของนักเรียน ว่าวันนี้มีการบ้านวิชาอะไรบ้างให้บุญรักษาดู ต้องเซ็นด้วยเหรอคะ ใช่ค่ะ คนไหนที่ผู้ปกครองไม่เซ็นชื่อในสมุดการบ้าน จะโดนครูวงกลมสีแดง หลังจากบุญรักษาตรวจคำตอบให้ และรู้ว่าตัวเองทำถูกทุกข้อ เติมสุขก็ยิ้มภูมิใจ หากแต่รอยยิ้มนั้นกลับหุบลง เมื่อพี่สาวคนสวยไม่ยอมเซ็นชื่อให้ตามที่เธอต้องการ ให้คุณพ่อเซ็นดีกว่านะคะ พี่รักเซ็น เดี๋ยวกลัวว่าคุณพ่อจะดุเอา ใครจะไปกล้าเซ็นชื่อตัวเองลงไปในช่องลายเซ็นผู้ปกครอง ยิ่งนึกถึงหน้านิ่งๆของต่อตระกูลด้วยแล้ว เธอไม่เอาด้วยคนหนึ่ง คุณครูบอกว่าให้ใครในบ้านเซ็นก็ได้ค่ะ ใครก็ได้ที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะพี่รักเซ็นให้หนูหน่อย เด็กหญิงยังโอดครวญจนบุญรักษาต้องเปลี่ยนเรื่อง ชวนไปเล่นอย่างอื่น เติมสุขถึงจะยอมวางสมุดการบ้านเจ้าปัญหาลงบนโต๊ะ ก่อน1 ทุ่มครึ่งเล็กน้อย ต่อตระกูลก็มากดออดเรียก เมื่อเห็นลูกสาวเดินออกมาคนเดียว คนเป็นพ่อก็มองเข้าไปในตัวบ้าน พี่รักล่ะครับ เขาคิดว่าเธอจะเดินออกมาพร้อมเติมสุข จะได้ชวนไปกินข้าวด้วยกัน พี่รักทำงานอยู่ค่ะ พ่อนึกว่าลูกจะชวนพี่รักไปกินข้าวที่บ้านเรา หนูชวนแล้วค่ะ แต่พี่รักบอกว่าไม่หิว พี่เขาคงจะกินข้าวแล้วมั้ง งั้นเราไปกันดีกว่า พี่รักยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะ เมื่อกี้หนูเห็นพี่รักกินแต่ขนม พ่อขาพ่อไปชวนให้หนูหน่อย ถ้าพ่อชวน พี่รักไม่กล้าไม่ไปแน่ๆ หืมทำไมพูดอย่างนั้นล่ะครับลูก ก็พี่รักกลัวพ่อนี่คะ กลัวพ่อ กลัวทำไมครับ พ่อไม่ใช่ยักษ์นะ ไม่รู้สิคะ พี่รักบอกว่ากลัวพ่อดุ ความเข้าใจผิดจากการจับคำพูดที่ได้ยินมารวมกันทำให้เติมสุขคิดไปอย่างนั้น ต่อตระกูลฟังลูกพูดก็รู้สึกแปลกๆ มันเรื่องอะไรกันที่หญิงสาวจะต้องมากลัวเขา พ่อคะพ่อชวนพี่รักไปกินข้าวกับเราหน่อยสิคะ แล้วพ่อจะได้ขอให้พี่รักดูแลหนูหลังเลิกเรียนด้วยไง นะคะ พ่อขา คนเป็นพ่อแพ้เสียงอ่อนอ้อนหวานจ๋อยอีกจนได้ สองพ่อลูกจึงเดินกลับเข้าไปในบ้านของเพื่อนบ้านอีกครั้ง เด็กหญิงจูงมือพ่อตรงไปยังห้องครัว ซึ่งเป็นที่ทำงานของบุญรักษา พี่รัก คนโดเรสะดุ้งโหยง หันขวับมาหน้าตาตื่น อ้าว พี่ก็นึกว่าน้องผิงกลับแล้วกำลังจะเดินตามออกไป ปิดประตูรั้วพอดีเลย ไปกินข้าวด้วยกันสิครับ ต่อตระกูลชวนขึ้นด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ไม่เป็นไรค่ะ รักยังไม่หิว พ่อบอกว่าเราต้องกินข้าวให้ตรงเวลาค่ะ ไม่งั้นจะปวดท้องนะคะ เด็กหญิงพูดเหมือนที่พ่อเคยสอน ด้านคนฟังหน้าเจือน ฝ่ายคนสอนลูกลอบอมยิ้มภูมิใจ พี่รักไปกินข้าวกับหนูนะคะ เติมสุขอ้อนอีก สุดท้ายบุญรักษาก็เดินตามสองพ่อลูกไปด้วยความจนใจ ครั้นเดินไปถึงโต๊ะรับประทานอาหาร เห็นจานเปล่าวางรออยู่3ที่ ก็มองหน้าชายหนุ่มอย่างรู้สึกผิด เขาอุตส่าห์มีน้ำใจทำอาหารเผื่อ ทั้งๆที่ตัวเองเพิ่งกลับมาจากทำงานแท้ๆ เป็นเธอเองที่มัวคิดหลบหน้า เพราะยังไม่ลืมอุบัติเหตุหลอนตอนล้างจาน ซึ่งที่จริงต่อตระกูลก็ย้ำชัดแล้วว่ามันไม่มีอะไร มีแต่กับข้าวเด็กๆ ไม่เป็นไรนะครับ พ่อครัวหนุ่มออกตัวกับหญิงสาว รักกินได้ค่ะ คุณต่อทำอาหารเองทุกวันเลยเหรอคะ ทำบ้าง ซื้อเข้ามาบ้าง สลับสลับกันไปครับ แต่ถ้ามีเวลาผมชอบทำเองมากกว่า หญิงสาวนึกชื่นชมในใจ ทำงานกลับมาก็เหนื่อยแล้ว ยังอุตส่าห์ทำอาหารให้ลูกอีก ผู้ชายแบบนี้เป็นคุณพ่อที่น่ารักจริงๆ การไปใช้ชีวิตอยู่ต่างแดน สมัยได้ทุนไปเรียนต่อปริญญาโทที่ประเทศญี่ปุ่นทำให้ต่อตระกูลสลัดคราบลูกชายคนเล็กที่ไม่เคยแตะงานบ้านไปเลย เพราะที่นู่นเขาต้องทำเองทุกอย่าง ครั้นโชคชะตาลิขิตให้เขากลายเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยว ในสายตาคนอื่น เขาอาจถูกจัดอยู่ในหมวดคนบ้างาน ทว่าเมื่อกลับบ้าน ต่อตระกูลเพียรพยายามทำหน้าที่ทั้งพ่อและแม่ให้ลูกสาวสุดที่รักอย่างเต็มความสามารถ การทำอาหารให้ลูกด้วยตัวเอง เป็นสิ่งหนึ่งที่ชายหนุ่มเต็มใจเสมอ เติมสุขโตมากับรสมือของพ่อ ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นเมนูไหน เด็กน้อยก็บอกว่าอร่อยไปหมด ไม่รู้ว่าคำชมนั้นจริงหรือหลอก แต่มันก็ทำให้เวลาว่างส่วนหนึ่งของพ่อม่ายหนุ่ม หมดไปกับการดูคลิปการทำอาหารเมนูใหม่ๆเพื่อเอาใจลูก ต่อตระกูลผายมือเชิญหญิงสาวให้รับประทานอาหารด้วยกัน เติมสุขนั่งประจำที่ และเริ่มจัดการกับอาหารโปรดล่วงหน้าไปได้หลายคำแล้ว ครู่หนึ่งเด็กหญิงก็หันมาหาพ่อ เพื่อถามในสิ่งที่ยังค้างคาใจ พ่อคะหนูให้พี่รักเซ็นชื่อในสมุดการบ้านได้ไหมคะ คุณครูจะว่าหรือเปล่า ต่อตระกูลเลิกคิ้วกับคำถามไม่กี่อึดใจเขาก็ให้คำตอบอย่างไม่แข็งขันนัก ก็ไม่น่าจะเป็นอะไรนะครับลูก เห็นไหมคะพี่รักหนูบอกแล้วว่าพี่รักเซ็นได้เดี๋ยวพี่รักเซ็นให้หนูวันนี้เลยนะคะ คนตัวเล็กยิ้มกว้างก่อนกินข้าวต่อยังมีความสุข เติมสุขเคยเห็นสมุดการบ้านของเพื่อนๆในชั้นเรียนที่มีทั้งลายเซ็นของพ่อและแม่แล้วก็นึกอยากให้สมุดการบ้านของตัวเองมีหลายๆลายเซ็นแบบเพื่อนบ้างวันนี้ความฝันของเธอก็จะกลายเป็นจริงสักทีเด็กหญิงที่ใช้พลังในการเรียนและเล่นกินข้าวได้โดยไม่ต้องคะยั้นคะยอขนาดกินข้าวหมดจานแล้วยังขอกินหมูทอดเล่นอีกหลายชิ้น หมูทอดฝีมือพ่ออร่อยที่สุดในโลก เติมสุขลูบท้องตัวเองด้วยความอิ่มหญิงสาวที่นั่งข้างกันแกล้งเอานิ้วจิ้มพุงกลมของเด็กน้อย วันนี้ต่อตระกูลไม่ยอมให้หญิงสาวเข้าใกล้อ่างล้างจานอีกบุญรักษาจึงขอตัวกลับเพราะได้ยินชายหนุ่มบอกลูกสาวให้ขึ้นไปเตรียมตัวอาบน้ำได้แล้วต่อตระกูลเดินตามออกมาส่งหลานสาวเพื่อนบ้านทันพอดีและแล้วเขาก็ทนเสียงรบเร้าของลูกสาวไม่ไหวเมื่อเย็นระหว่างทางกลับบ้าน เติมสุขพูดย้ำให้เขาคุยกับบุญรักษาภายในวันนี้ให้ได้ คนตามใจลูกจึงไม่มีทางเลือกอื่น รักครับ คะ ทั้งคู่นิ่งไปอึดใจหนึ่งเป็นครั้งแรกที่เขาเรียกชื่อเธอแบบนั้นและมันก็ทำให้ความรู้สึกประหลาดจนชายหนุ่มและหญิงสาวต่างหลบสายตากันไปคนละทิศละทาง คือผมมีเรื่องจะปรึกษาสักหน่อย ปรึกษา ปรึกษารักเนี่ยเหรอคะหญิงสาวชี้มาที่ตัวเองและขมวดคิ้วทำหน้ายุ่งครับคือพอจะเป็นไปได้ไหมถ้าผมจะจ้างคุณช่วยดูแลน้องผิงหลังเลิกเรียนคือผมอยากถามความสะดวกจากคุณก่อนถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แค่น้องมาทำการบ้านด้วยทำไมต้องจ้างคะมาได้เลยค่ะไม่ต้องจ้าง คืออย่างนี้ครับปกติผมเคยมีคนทำงานบ้านแต่เขาเพิ่งลาออกไปกระทันหันน้องผิงเลยไม่มีใครคอยรับอยู่ที่บ้านปกติเลิกเรียนผมจะให้รถโรงเรียนมาส่งที่บ้านไงครับทีนี้ผมเห็นน้องผิงกับคุณเข้ากันได้ดีผมเลยอยากจ้างคุณให้ดูแลน้องผิงเป็นเรื่องเป็นราวคุณลองคิดค่าจ้างมาได้ไหม เมื่อได้ฟังต่อตระกูลอธิบายเธอก็เข้าใจจุดประสงค์ของเขา อ๋อแค่รอรับน้องกลับจากโรงเรียนตอนเย็นรักช่วยดูให้ได้ค่ะยังไงรักก็ไม่ได้ไปไหนอยู่แล้วคุณไม่ต้องจ้างหรอกค่ะ ไม่จ้างไม่ได้ครับจะให้คุณมาดูแลลูกผมฟรีๆได้ยังไงต่อตระกูลเผลอพูดเสียงเข้มเหมือนผู้ใหญ่ดุเด็กบอกไปยืดยาวแต่คนตรงหน้าดันไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาพยายามสื่อสารอ้าปากจะอธิบายเพิ่มเติมทว่าบุญรักษาก็เชิดคางขึ้นเล็กน้อยก่อนพูดขึ้นอย่างกระแทกกระทัน ถ้าจะให้รถโรงเรียนมาส่งน้องที่นี่ก็มาได้เลยค่ะแต่รักไม่รับจ้าง หญิงสาวชักไม่ชอบใจท่าทางจอมบงการของชายหนุ่ม ทำให้เธอหน้าตึงเสียงแข็งให้บ้างทำไมพ่อของเด็กหญิงถึงเห็นเรื่องเงินเป็นเรื่องใหญ่ไม่รู้จักคำว่าน้ำใจหรือไงกัน ถึงจะมีนิสัยเฉยๆก็ใช่ว่าต่อตระกูลจะไม่สนใจความรู้สึกของผู้อื่นดูจากหน้างองงำของหญิงสาวก็รู้ทันทีว่าเธอคงไม่พอใจเขาเข้าให้แล้วแต่รู้ไปก็เท่านั้นคนง้อใครไม่เป็นไม่รู้ว่าควรจะพูดอย่างไรให้เธอเข้าใจเจตนาอันแท้จริงจึงตัดสินใจระงับการเจรจาเอาไว้ก่อนเพราะทิ้งลูกไว้คนเดียวมานานแล้ว งั้นก็ไม่เป็นไรครับ ขอบคุณมาก นี่ก็ค่ำแล้ว คุณเข้าบ้านเถอะ เมื่อโดนเอ่ยตัดบทอย่างนั้น บุญรักษาจึงหันหลังเดินเข้าบ้าน ทั้งๆที่ในใจอยากพูดให้เคลียร์ว่า เธอยินดีที่จะดูแลลูกสาวให้เขา โดยไม่ต้องมีค่าตอบแทนก็ได้ ต่อตระกูลยืนรอ จนหลานสาวเพื่อนบ้านปิดประตูรั้วเรียบร้อย เขาถึงเดินกลับบ้าน ถ้าตาไม่ฝาด จังหวะหนึ่งเขาเห็นเธอหันกลับมา จะพูดอะไรบางอย่าง แต่เหมือนเจ้าตัวจะเปลี่ยนใจ หันหลังกลับไปในที่สุด แม้จะรู้สึกผิดหวังนิดหน่อย ที่ไม่สามารถทำในสิ่งที่ลูกต้องการได้ แต่ต่อตระกูลจำต้องพักเรื่องการเจรจาที่ไม่ประสบผลสำเร็จไว้เพียงเท่านั้น เมื่อดูเวลาแล้ว ภารกิจที่รออยู่สำคัญกว่า ที่ห้องนอนของเติมสุข เด็กหญิงอาบน้ำแปรงฟันอยู่ในชุดนอนเรียบร้อยแล้ว ทุกคืนต่อตระกูลจะส่งลูกเข้านอน ด้วยการเล่านิทานราว15 นาที หากแต่คืนนี้สิ่งที่เด็กหญิงรอคอยไม่ใช่นิทานก่อนนอน เมื่อพ่อก้าวมาในห้อง คนทิ้งตัวลงบนที่นอนก็ผุดลุกขึ้นมานั่งขัดสมาธิเพื่อถามข่าวดีจากพ่อทันที พ่อมาแล้ว พี่รักตกลงหรือเปล่าคะ ตกลงเรื่องอะไรครับลูก ร่างสูงนั่งลงข้างลูกสาวแสร้งทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้ ก็เมื่อกี้พ่อวิ่งตามพี่รักไปนี่คะพ่อจะไปถามพี่รัก เรื่องให้หนูไปอยู่กับพี่รักตอนเย็นไม่ใช่หรอ ชายหนุ่มหอมแก้มลูกฟอดใหญ่ เป็นการปลอบใจลูกสาวล่วงหน้า พ่อว่าเอาอย่างนี้ดีไหมครับลูก พ่อกำลังให้ป้าแม่บ้านที่บริษัท หาคนทำงานบ้านให้อยู่ เราจะได้มีคนมาแทนพี่ส้มจี๊ดเหมือนเดิม เติมสุขหน้ามุย ข้อเสนอของพ่อไม่เห็นโดนใจเลยสักนิด แต่หนูอยากอยู่กับพี่รักนี่คะ พี่รักก็บอกว่าให้หนูไปอยู่ด้วยได้ทุกเย็นเลย ทำไมพ่อบอกว่าพี่รักไม่ตกลงล่ะคะ พ่อไปพูดกับพี่รักมาแล้ว หรือยังไม่ได้พูดกันแน่ ชัวร์หรือมั่วนิ่มคะเนี่ย ต่อตระกูลลูกผมลูกสาวที่เอามือกอดอกจ้องหน้าเขา ราวกับจะเค้นความจริงเสียให้ได้ แค่8 ขวบยังแสบขนาดนี้ ถ้าโตเป็นสาวเขาคงกลัวลูกหงอ แม้การเจรจาจะไม่ได้ข้อตกลง แต่อย่างน้อยลูกสาวของเขาก็ควรรู้ว่าพ่อได้พยายามแล้ว พ่อพูดกับพี่รักแล้วครับลูก แต่ยังต้องมีอะไรต้องคุยกันอีกนิดหน่อย เมื่อกี้พ่อรีบกลับมาก่อน เพราะไม่อยากให้หนูรอนาน จะ3 ทุ่มแล้ว เรามาฟังนิทานแล้วเข้านอนกันดีกว่านะคนเก่ง พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า พรุ่งนี้พ่อจะไปคุยกับพี่รักอีกรอบใช่ไหมคะ ครับลูก แต่พ่อก็บอกไม่ได้หรอกนะ ว่าพี่รักของลูกจะตกลงหรือเปล่า หนูจะบอกวิธีให้ค่ะ พ่อต้องอ้อนพี่รัก อ้อนเยอะๆเลย พี่รักจะยอมทันที อ้อนเลยเหรอ พ่ออ้อนไม่เป็นหรอก ถ้าต้องทำถึงขนาดนั้น เขาไม่น่าจะไหว พ่อก็หัดอ้อนสิคะ นะคะ พี่รักเป็นคนใจดี อ้อนไม่ยากหรอกค่ะ หนูอ้อนบ่อย แนะนำพ่อแต่ละอย่าง ลูกเอ๋ย ต่อตระกูลเคาะมะเงกเบาๆ ที่กลางกระหม่อมลูกสาว ไม่รู้ล่ะค่ะ พ่อจะใช้วิธีไหนก็ได้ แต่พ่อต้องพยายามทำให้ดีที่สุด ความพยายามอยู่ที่ไหน ความสำเร็จก็อยู่ที่นั่น โอเค โอเคครับ พ่อสัญญา เด็กหญิงยอมนอนไม่งองแงอีก เพราะเมื่อพ่อพูดคำว่าสัญญา นั่นหมายถึงพ่อจะทำตามนั้นจริงๆ